วิธีการรักษามะเร็งอีกหนึ่งอย่าง อันนี้เป็นธรรมชาติประยุกต์ ก็คือเรื่องของการทำให้ร่างกายสะอาด ทาง โรงพยาบาลผู้ป่วยเรื้อรัง เวเนตแคร์ ที่เราเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคไตโรคมะเร็งเนี่ย เรามีหนึ่งกระบวนการก็คือการขับของเสีย ออกจากร่างกาย เราเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็นคอร์สล้างพิษนะฮะ ซึ่งในคอร์สล้างพิษเนี่ย ก็จะให้ประโยชน์หลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการบำบัดมะเร็ง และเรื่องของการฟื้นฟูไตไปในตัว แถมยังได้ประโยชน์กับโรคอื่นๆด้วยนะครับ จะให้ดูตัวอย่างของผู้ป่วยที่เข้าสู่คอร์สล้างพิษนะครับ
ฉันชื่อชุติการมีขวัญชัยมงคล สามีของฉันชื่อมิสเตอร์อันโตนิโอจวน เราทั้งสองคนมาจากจังหวัดอุดรธานี เกิดความประทับใจครั้งที่สอง หลังจากนั้นพอเห็นของพี่ชายมะเร็งลดลงขอเบอร์โทรกับพี่ชาย เจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำว่าเนี่ยมันมีคอร์สล้างพิษตับนะอยู่ที่บางไทรเราก็เลยตัดสินใจก็ดีเหมือนกันนะเราก็ยังไม่เคยล้างพิษตับสักทีก็เลยตัดสินใจมาเพราะแรงจูงใจมาจากการเห็นผลจากของพี่ชายนะคะที่เชื้อมะเร็งมันลดลงนะคะเป็นที่น่าพอใจคิดว่าเมื่อเราเข้าคอร์สไปเรื่อยๆยาตรงนี้ต้องไม่ต้องทานแล้วนะคะประทับใจมากหลังจากการกินดีทอครั้งแรก ก็แฟนก็บอกว่าเนี่ยทำไมมันมีแต่น้ำอะไรออกมาอย่างเงี้ยแต่วันสุดท้ายนะคะเกิดความประทับใจมากเลยเพราะว่าดีท็อกเสร็จแล้วท้องแบบสบายมากแล้วก็แฟนก็เห็นตัวพยาธิออกมาแกก็บอกโอเคนะทีนี้ก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะบอกให้กับญาติของเราหรือว่าคนที่เรารักเพื่อให้เขาจะมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกับเราค่ะค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
แนะนำคนมาหลายคนค่ะ มาอยู่15 วันก็มีค่ะ มาอยู่คอร์สสั้นๆก็มีค่ะ ก็แนะนำค่ะ เพราะว่าที่นี่ดีมากจริงๆค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ถ้าเทียบกับบริการแล้วก็คุณภาพความสะดวกสบายถูกมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรพลอยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อภิญญากฤษณกุลค่ะ เพิ่งเสร็จล้างพิษ 3 วัน 2 คืน จริงๆประทับใจถึงได้กลับมาซ้ำหลายครั้งแล้ว สิ่งที่ได้คือมันช่วยให้สุขภาพดีขึ้น เรารู้สึกเลยว่าพอทำเสร็จแล้วมันโล่งตัวเบา แล้วมันยังรู้สึกว่าระบบย่อยอาหารมันดีขึ้นนะคะ แล้วเวลาล้างพิษมันเหมือนประโยชน์ที่ได้เนี่ย มันระยะยาวอะค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ คนที่ไม่ป่วยก็ทำได้ ส่วนคนที่ป่วยเนี่ยก็จะมีที่นี่แบบทีมงานพร้อมมากแบบไม่ว่าจะคุณหมอทีมแพทย์พยาบาลคือดูแลได้ทั้งคนป่วยแล้วก็คนทั่วไปคนป่วยจะมีทีมงานดูแลให้คำแนะนำดีมากอะค่ะแล้วก็จะเป็นแบบเฉพาะจุดของแต่ละบุคคล ถ้าไม่ป่วยอยากดูแลสุขภาพเฉยๆอยากสุขภาพดีขึ้นผิวดีขึ้นหรือว่าแบบว่าอยากน้ำหนักลดลงหน่อยนึงอยากรู้ว่าควรทำยังไงแบบจริงๆที่นี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันค่ะก็อยากให้มาลองดูนะคะขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สระธาราบำบัด ที่โรงพยาบาลที่บางไทรนะฮะ เรามีคอร์สที่ เกี่ยวเนื่องกับการรักษาโรคกลุ่มเรื้อรังนะฮะ เรื่องของโรคไตเสื่อมไตวายมะเร็งภูมิแพ้แพ้ภูมิอีกหลายๆโรคที่มาเกี่ยวข้องกับสารพิษในร่างกาย ทีนี้เวลาเราจะเข้าสู่กระบวนการอันนี้ก็ต้องมีการเตรียมตัวต้องมีความเข้าใจในกระบวนการ การทำล้างพิษก็ มีเป้าหมายที่สำคัญคือทำให้ร่างกายสะอาดขึ้น สารตกค้างต่างๆที่เป็นเน่าของเน่าเสีย ในทางเดินอาหารก็ถูกขับออก เพราะทางเดินอาหารของมนุษย์เนี่ยยาวมากนะครับ ตั้งแต่ช่องปากนะลงถึงกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็กส่วนต้นที่ยาว25เซนที่ผมบรรยายไปเมื่อเช้าว่ามันมีส่วนสำคัญ ในการดูดซึม ตัวเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์ก็คือสารที่เข้าไป ควบคุมการฟื้นฟูซ่อมสร้างร่างกาย มันจะดูดซึมจากลำไส้เล็กส่วนต้นที่ยาว25เซน นั้นเวลาเราจะกินอาหารที่เป็นพวกมีคุณค่าสูงสุดเนี่ยเราก็ทานตอนท้องว่าง แล้วก็ทำให้พวกผักเนี่ยละเอียดที่สุดก่อนที่จะกลืนลงไป เพื่อให้การดูดซึมเอนไซม์มีประโยชน์สูงสุดนะครับ จากส่วนที่เป็นลำไส้ส่วนต้น25เซนเนี่ยก็เข้าสู่ส่วนที่2ส่วนสีน้ำเงิน คือส่วนกลางนะฮะยาว2เมตรครึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ย่อยอาหารต่างๆที่เรารับประทานเข้าไป เพื่อให้มันมีขนาดโมเลกุลเล็กลง ให้มันสามารถไปดูดซึมได้ในส่วนสุดท้ายก็คือส่วน ลำไส้เล็กที่ยาว4เมตรนะครับ พอสารอาหารถูกดูดซึมเสร็จเนี่ยก็จะเป็นกากอาหารกากอาหารนี้ก็จะถูกเก็บอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ซึ่งยาวประมาณ 1.3 เมตรนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ยเราก็สามารถนำประยุกต์มาแก้ไข ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บปัญหาที่เกี่ยวกับของเสียของเน่าตกค้างในร่างกายเริ่มจากในลำไส้ เริ่มจากลำไส้ก็เข้าสู่ร่างกายในกระแสเลือดก็ไปสู่ตับไปสู่เซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย แล้วก็ไปก่อโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมานะฮะ ส่วนสำคัญที่จะชี้ให้เห็นโดยยิ่งที่เกี่ยวกับโรคมะเร็ง ก็คืออันนี้ในส่วนของลำไส้ใหญ่ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการเอาลำไส้มาคลี่ออกนะตามความยาว อันนี้เป็นลำไส้มนุษย์จริงๆนะฮะ แต่ว่าเอาส่วนอื่นออกเพื่อให้ไม่ดูน่ากลัวแล้วก็ให้เห็นภาพชัด แต่ว่าในส่วนนี้ มันเป็นภาพเสมือน คือ ซ้ายมือของภาพท่านสังเกตไส้ติ่งเนาะไส้ติ่งอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาฮะ ฝามือนะแต่เวลาภาพเนี่ยมันจะกลับเป็นซ้ายขวา ในส่วนที่เป็นไส้ติ่งเนี่ยมันเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ที่กากอาหารจากลำไส้เล็กเพิ่งเดินทางมาถึง ลำไส้ใหญ่ส่วนนี้ ไม่เป็นมะเร็ง ปัจจุบันนี้อัตราเป็น ผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัว จากอาหารที่เน่าเสียหมักหมม อาหารที่เน่าเสียหมักหมมคืออาหารประเภทไหนครับ พวกโปรตีน ที่ได้กล่าวไปเมื่อเช้า โปรตีนที่คนไทยรับประทานมีอยู่กี่ประเภทครับ ทวน5ประเภทเนาะ ที่เป็นสายสั้นกี่ประเภท3ประเภทนะ ทำไมต้องเป็นสายสั้น เพื่อมันจะได้ย่อยเร็วดูดซึมดีของเสียน้อยของเสียตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ยูเรียไนโตรเจนหรือว่า BUN จากการตรวจเลือด เช่นเดียวกันฮะ พอกากอาหารจากลำไส้เล็กเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นเนี่ย มันยังไม่เน่า พอไม่เน่าเนี่ยก็มีสารก่อมะเร็งน้อย ลำไส้ใหญ่ส่วนนี้ไม่พบว่าเป็นมะเร็ง มีลำไส้ใหญ่ส่วนที่สองตรงกลางที่เราเอาออกอันนี้เรียกลำไส้ใหญ่ส่วนขวาง อุจจาระก็จะเริ่มอยู่นานขึ้นเริ่มมีการสะสมแบคทีเรียเริ่มมีของเสียของเน่าเกิดขึ้น เราพบว่าส่วนขวางที่เอาออกไปจากรูปเนี่ยนะมีอัตราการเป็นมะเร็งประมาณ 3% พอมาส่วนสุดท้ายที่จะออกทางก้นนะฮะ ยิ่งใกล้ก้นเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เป็นมะเร็งยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เสี่ยงที่จะถูกผ่าตัดปิดก้นไปเลย เพราะว่ามันไปอยู่ใกล้รูทวารหูรูดมันถูกคว้านออกไปด้วยก็ต้องปิดก้นเลย อัตราเป็นส่วนนี้ประมาณ 97% เพราะฉะนั้นจะสัมพันธ์กับความสกปรกที่เห็นได้ชัด หนึ่งในข้อที่ผมบอกว่าเป็นพฤติกรรมที่ห้ามมีเลยคือท้องผูก เพราะเมื่อไหร่ที่เราท้องผูกเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นครับ ของเสียที่ตก ที่เน่าค้างตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่จะกลับไปไหนครับ ดูจากภาพกลับไปที่ตับ เพราะจากลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะมีหลอดเลือดดำนำของเสียกลับไปที่ตับ พอกลับไปที่ตับเนี่ยร่างกายมนุษย์ชอบของเสียไหมครับไม่ชอบ มันก็ทำให้เกิดตับเนี่ย มีภาระที่ต้องกำจัดของเสีย กำจัดไปกำจัดมาตับเป็นมะเร็งซะเองเลย ก็จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้มะเร็งตับเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากการที่เราทานอาหารเนี่ยที่เป็นโทษกับร่างกายมากเกินไปสะสมนานเกินไป นั้นประเด็นหลายๆอย่างเนี่ยคนไข้บางคนบอก เป็นมะเร็งจากอะไร ผมตอบยากมากเลยเป็นมะเร็งจากอะไร แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงที่บรรยายในช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมเป็นพฤติกรรมเป็นสิ่งแวดล้อมนะฮะเป็นเชื้อโรคที่เราติดมา มีหลายชนิดเลยพวกนี้ เป็นสาเหตุที่เป็นตัวส่งเสริม ดังนั้นถ้าเราจะลดความเสี่ยงเราก็ต้องไปลดตัวส่งเสริมทั้งหมดที่จะเป็นมะเร็งลง ผมชี้แจงเป็นข้อๆนะฮะแต่ว่าบางทีเราฟังไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเบลอเดี๋ยวจะ กระจ่างด้วยการตอบคำถามอีกสักครั้งหนึ่ง นะในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น สรุปได้เลยว่า มะเร็งชอบของสกปรก ชอบของเน่าเสียชอบสารพิษ อะไรที่ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอ อะไรที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมมะเร็งชอบ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรฮะ เราต้องทำสิ่งตรงกันข้ามกับที่มะเร็งชอบ ไม่ว่าของเสียนั้นจะเป็นของเสียทางกายหรือของเสียทางจิตใจ ล้วนส่งเสริมทั้งสิ้น ผมใช้ธรรมชาติประยุกต์เข้ามาช่วยส่งเสริมในการรักษาทั้งโรคมะเร็งภาวะไตเสื่อมไตวาย รวมทั้งโรคอื่นๆเดี๋ยวนี้มันมีสารพัดนะ โดยเฉพาะยิ่งโรคภูมิทำร้ายตัวเองผมเรียกว่าภูมิเพี้ยนเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมายหลายอวัยวะหนึ่งในอวัยวะนั้นก็คือเรื่องของไต ที่ทำให้คนไข้ไตวายนะฮะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อันนี้มันแยกกันยากถึงแม้ผมจะ แยกเป็นภาคเช้าเป็นเรื่องของมะเร็ง ภาคบ่ายเป็นเรื่องของโรคไตแต่จริงๆมันควบคุม มันครอบคลุมโรคอื่นๆไปด้วยนะฮะ ตอนนี้สิ่งที่มันขับถ่ายเนี่ยมันคือของที่ร่างกายไม่ต้องการทั้งสิ้นแต่มันตกค้างอยู่ อันนี้คือการขับถ่ายจากลำไส้ใหญ่ในคอร์สล้างพิษนะฮะ ก็จะออกมาเป็นรูปลำไส้ อันนี้เหมือนตือหวนเนาะ มันจำลองลำไส้ใหญ่ออกมาเลย หรือเป็นสิ่งที่เน่าเละตกค้าง อันนี้สภาพของตับถุงน้ำดีท่อน้ำดีตับอ่อน อวัยวะชุดนี้ถ้ารวม4อวัยวะเข้าด้วยกันเนี่ยเป็นมะเร็งสูงสุดในร่างกายแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มะเร็งตับอ่อนก็เพิ่มมากขึ้นแล้วเป็นมะเร็งที่ คนไข้เสียชีวิตเร็วสุดนะบางคนรู้ว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนเดือนเดียวเสียชีวิตเลยเพราะว่ามันไปอวัยวะซึ่งกระจายได้เร็วนะฮะ เพราะฉะนั้นชุดนี้จะเป็นชุดที่เวลาเราเข้าคอร์สล้างพิษเนี่ย มันจะถูกบำบัดออกนะฮะ จากการทำงานของถุงน้ำดี อันนี้เป็นการจำลองนะฮะ ของเสียของตกค้างที่มาจากตับก็จะถูกเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีพร้อมๆกับน้ำดีที่มาสะสม สะสมนานเข้าก็เกิดเป็นพวกนิ่วเป็นพวกตะกรัน หรือเป็นพวกนิ่วไขมัน อันเนี้ยมันจะ คือเวลาผมตรวจคนไข้เนี่ยเราจะมีแลบนะฮะตรวจแลบเราก็จะเห็นความเสี่ยงเลยว่าคนไข้ที่มีค่าแลบแบบนี้น่าจะมีความเสี่ยงอะไรตรวจเลือดแล้วรู้เลยว่าไขมันพอกตับ จากการที่เซลล์ตับมันเสื่อมนะมันมีเอนไซม์ออกมาเยอะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องขอบคุณการแพทย์แผนปัจจุบันที่ให้ความรู้มานานผมเรียนแพทย์แผนปัจจุบันมาเนี่ย ก็ได้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ผลการตรวจแล้วก็นำมาเชื่อมโยง ให้เห็นว่าเรามีความเสี่ยงอะไรแล้วเราต้องแก้แบบไหน ในคอร์สล้างพิษเนี่ย มีการกระตุ้นทำให้ถุงน้ำดีเนี่ยบีบตัวในภาพซ้ายมือนะฮะ บีบเสร็จก็จะขับของเสียจากถุงน้ำดี ในขณะเดียวกันมันจะไปดึงของเสียจากตับแล้วก็ตับอ่อนออกมาด้วย ตัวที่เราพบบ่อยแล้วก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งของการที่มีถุงน้ำดีเน่าอักเสบติดเชื้อแล้วก็เป็นภาวะส่งเสริมมะเร็งได้ก็คือนิ่วไขมันนะฮะ อันนี้เป็นนิ่วไขมันที่ถูกขับออกมาจากถุงน้ำดี ปรากฏการณ์ก็จะตามสีถ้าสีดำอย่างเงี้ยก็จะเก่าเก็บมานานแต่ถ้าสีเขียวอันนี้ก็จะยังไม่นานนัก อันเนี้ยพบความสัมพันธ์ร่วม คนไข้ที่เป็นมะเร็งแล้วไม่เคยเข้า ดูแลด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยก็จะมีพวกนี้เยอะไปหมดนะครับคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้ภูมิทำลายตัวเองก็จะมีพวกนี้เยอะคนไข้ที่มีไขมันพอกตับก็จะมีนิ่วพวกนี้เยอะเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันนะฮะ จากการที่เราเห็นความสัมพันธ์อันนี้ก็นำมาสู่ที่เมื่อเช้าเนี่ย ผมได้ อธิบายไปแล้วเรื่องของบัตรยูเรียไนโตรเจนหรือว่า BUN ไม่ว่าคนไข้จะเป็นมะเร็งมารักษามะเร็งหรือไตเนี่ยผมจะตรวจ BUN เสมอ เพราะ BUN ตัวนี้เป็นสารก่อความเสื่อม ไม่ใช่ไตเสื่อมอย่างเดียวนะฮะไตจะเสื่อมแน่ตับลำไส้สมอง พวกนี้มีของเสียเต็มไปหมดเลย ที่คนไข้ไตวายต้องฟอกไตเพราะ BUN เนี่ยจะไม่ใช่ระดับ 10นะฮะเป็นระดับ100ตัว BUN ที่พูดไปตอนเช้าตัวนี้ยิ่งต่ำยิ่งดีคนที่เป็นมะเร็งเมื่อเช้าพูดไปแล้วก่อนผ่าตัดก่อนที่จะไปตัดชิ้นเนื้อเนี่ยควรจะทำให้ BUN เนี่ยต่ำกว่า 5 วิธีการเดียวที่จะต่ำกว่า 5 ได้ก็คือทำ zero protein คืองดกินโปรตีน ประมาณสัก2 สัปดาห์ ของเสียยูเรียไนโตรเจนเนี่ยก็จะถูกขับออกทำให้ระดับในเลือดต่ำ พอระดับในเลือดต่ำเนี่ยนะฮะร่างกายเราก็ไม่มีสารก่อมะเร็งทำให้มะเร็งเนี่ยเมื่อกระจายขณะที่เราผ่าตัดหรือไปตัดชิ้นเนื้อเนี่ยมันไม่ไปงอกที่อื่น พอไม่งอกเนี่ยเม็ดเลือดขาวเราก็เข้าไปโจมตีไปจัดการกับไอเซลล์มะเร็งที่กระจายมาได้ก็จะเป็นความปลอดภัย วิธีการอันนี้ถ้าผมสามารถไปเปลี่ยนใจ เปลี่ยนแนวคิดของคุณหมอที่รักษามะเร็งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าอุบัติการณ์ ที่คนไทยจะเสียชีวิต 60% จากการรักษาเนี่ยน่าจะต่ำลงมากๆเลย เพราะว่า ได้เข้าใจอีกศาสตร์หนึ่งศาสตร์ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับการดูแลสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วย อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องตรวจก็คือสภาพไต เพราะว่าการกินโปรตีนเท่ากัน ในคนไข้คนเดียวกันเนี่ย ถ้าไตต่างกัน BUN จะต่าง ถ้าไตเสื่อมมากๆกินโปรตีนเพียงนิดเดียว ไม่ ไม่ถึง1ขีดเนี่ย คนไข้ไตวายเนี่ยก็จะ BUN เยอะแยะแล้ว แต่ถ้าคนไข้ไตดีนะฮะไตระดับ1เนี่ยกินโปรตีนได้ถึง5ขีด500กรัมเนี่ย BUN ก็ยังไม่ขึ้นอันนี้คือความต่างอีกหนึ่งเรื่อง ท้ายสุดเนี่ย ผมแนะนำให้ผู้ที่อยู่ในห้องนี้นะฮะตรวจร่างกายประจำปี อย่าลืมตรวจ3ค่านี้เด็ดขาดเลยคือ BUN Creatinine EGFR เพื่อจะประเมินเลยฮะเพื่อจะประเมินสภาพการทำงานของไต ว่าไตเราทำงานอยู่ระดับไหน เพราะว่าไตเนี่ยมันเป็นทางออกของเสีย ที่ขับออกทางปัสสาวะ ของเสียระบายไม่ได้ท่านก็จะสะสมของเสียเยอะ คนไข้ที่ต้องฟอกไตก็เพราะว่า BUN มันสะสมแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นมะเร็งทันทีนะฮะ มันไม่ทำให้ตับวายไม่ทำให้สมองวายทันทีนะ แต่ว่ามันจะสะสม จนร่างกายเกิดเป็นพิษขึ้น แล้วระบบทั้งหลายมันล้มเหลว พอไตวายเสร็จระบบอื่นล้มพอวายหมดทั้งตัวก็เสียชีวิต ก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องฟอกเลือด ด้วยเครื่องไตเทียม หรือฟอกเลือดทางหน้าท้องเพื่อไปดึง BUN ออก จะเห็นว่าถนนทุกสายเนี่ยนะฮะมุ่งมาสู่ BUN หมดเลย คนไข้ไตวายก็ต้องฟอกเอา BUN ออกมิฉะนั้นก็จะเสียชีวิต ไอ้เรื่องพวกนี้ ผมใช้เป็นไกด์ไลน์ในการประเมิน วิธีการ ดูแลสุขภาพของคนไข้แล้วก็พบเสมอเลย คนที่ BUN ต่ำมาตลอดเพราะผมดูคนไข้เนี่ยดูเป็น10ปีนะฮะ ดูเป็น10ปีแล้วก็เห็น BUN ในเลือดเนี่ยมาตลอดเลย คนที่ BUN ในเลือดต่ำมาตรวจผมเมื่อ10ปีที่แล้วกับ10ปีผ่านไปเนี่ยแก่ลงน้อยมากเลย แทบไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่าถ้าคน BUN สูงๆนะฮะ จะมาเลยฮะโทรมป่วยเสื่อมโรคเยอะ มันเป็นเขาเรียกว่าข้อมูลเชิงประจักษ์ ว่าตัวนี้ยิ่งต่ำยิ่งดี แต่ปัญหาที่จะทำให้มันต่ำก็คือเราต้องกินโปรตีนน้อย พอกินโปรตีนน้อยเนี่ยก็จะขาดสารสำคัญคือขาดกรดอะมิโน เพราะฉะนั้นทางออกในเรื่องธรรมชาติประยุกต์เนี่ย ผมก็จะเป็นจะต้องพัฒนาเรื่องกรดอะมิโน ออกมาเป็นอาหารส่วนหนึ่งเนี่ยที่เอาไปแทนโปรตีนจากอาหารที่เราทานเนี่ยเพื่อให้เกิดสมดุลขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนะครับ